ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมยืนอยู่บน BTS บางจากนะครับ เพื่อนๆจะใช้ทางออกที่ 1 ก็ได้นะครับ หรือทางออกที่ 5 ก็ได้นะครับ เดินมาที่ซอยสุขุมวิท 95/1 นะครับ เดินเข้าซอยนี้นะครับ ตรงไปนะครับประมาณ 500 เมตรนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ก็จะเจอศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ครับเพื่อนๆผมแวะทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่ร้านซุ่งกี่นะครับ กี่ปีแล้วฮะเฮีย
40-50 ปีแล้ว
40-50 ปี โอ้โห เก่าแก่เลย โอเคครับ ครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้นะครับ ผมก็เดินมาจะสุดซอยแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเห็น เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่า มันคืออะไรนะครับเพื่อนๆ เรียกว่า บ้านต้นไม้ อย่างนี้เรียกว่าบ้านต้นไม้เนาะ อ๋อ
แต่อาจจะไม่เหมือน
ฮะ
อาจจะไม่ค่อยเหมือน
ไม่ค่อยเหมือน <laughs> โอเค เคยเดินเข้าไป
เดินได้ครับ
โอเค ครับ แล้วก็เดินต่อนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสะพานข้ามคลองนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะไปที่ศาลเจ้า โอ้ใช้สะพานนี้นะครับเพื่อนๆ ครับนี่ก็จะเป็นสะพานศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ครับวันที่ผมมาศาลเจ้านะครับ ก็คือวันที่ 27 นะครับ ตรงกับ วันเสาร์นะครับที่ 27 เมษายนนะครับ พอดีผมเจอเจ้าหน้าที่ดูแลศาลนะครับ นี่เรียกว่าเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมไหหลำใช่ไหมเฮีย
ครับ
โอ้ครับ ศาลเจ้าแม่ทับทิมไหหลำ โอ้ศาลเจ้าสวยจังเลย สร้างมา นานกี่ปีแล้วครับเฮีย
เพิ่งจัดครบรอบ39 ปีนะครับ
39 ปี
ครับ
อ๋อ เฮียช่วยแนะนำเทพเจ้า
เพราะเขาจะเขียนป้ายบอก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ๋อเขียนป้ายบอกแล้วใช่ไหมครับ ก็องค์กลางนี่ก็จะเป็น
เจ้าแม่ทับทิม
เจ้าแม่ทับทิมใช่ไหมครับองค์กลาง
ครับ นั่น
แล้วก็ องค์
เจ้าแม่เต็งวันเนี่ย
อ๋อครับ
นี่เขาจะบอกอะไรนะครับ
อ๋อองค์ซ้ายนะครับ
องค์ขวาเจ้าแม่
ไทหัวเต็งเหนียนะฮะ
ครับ
แล้วก็ เจียสูง เต่งเนี้ย อ๋อครับองค์นี้นะครับเจ้าแม่ทับทิมนะครับ
ครับ
โอ้สวยงามงดงามมากเลยครับ มาก ส่วนองค์ขวานะครับองค์ขวาเจ้าแม่สวรรค์นะครับ เจ้าแม่สวรรค์เทียงโฮเซียบ้อนะครับ ครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นเทพพระภูมินะครับ งานงิ้วไป
ครับเมื่อวันที่23 22 23
22 23 อ๋อ
ก็วันนี้ 27ละ
โอ้เสียดายไม่ได้มาดูมาชมงิ้ว
ครับโอ้นิ้วอะไร นิ้ว2 คืน
อ๋อคณะอะไรมาเล่นครับเฮีย
มังกรทองครับ
มังกรทองอ๋อเป็นงิ้วไหหลำ
ใช่ใช่
อ๋อโอกาสดูงิ้วไหหลำน้อยมาก
โอ้เล่นเล่นดีนะ
โอ้เสียดายเสียดาย
ครับ
แล้วครั้งต่อไปจะเล่นประมาณวันไหนครับ
ตัวผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
ยังไม่แน่ใจ ปกติจะ มีงาน
แล้วก็
สมโภชกี่รอบครับ
มีรอบเดียวสมโภชจะมีรอบเดียวแต่เป็นงานวันเกิดเจ้าแม่อีกอะไรเงี้ย เป็นแค่วันเกิดเจ้าแม่เขาจัดใหญ่
อ๋อ วันเกิดเจ้าแม่วันไหนครับผม
ประมาณปลายตุลาต้นพฤศจิกายนเนี่ย
อ๋อก็แปลว่าใกล้ๆแล้ว
ครับ
ปลายตุลา ต้นพฤศจิกาเดี๋ยวต้องติดตามทีนี้เกิดผมแบบผมจะติดตามยังไงครับว่าจะมี
ต้องมีเบอร์โทรเอาไว้
อ๋อโอเค
ของ ที่เราโทรคุยที่เทศกาลก็มันจะมี
ใช่ขนาดงิ้วแต้จิ๋วยังหาดูยาก
เออนิ้วแต้จิ๋วก็โอ้โห
งิ้ว ก็งิ้วไหหลำยิ่งหาดูยากเข้าไปใหญ่ก็ตรงนี้ก็คือจะเป็น
ใช่
เวทีงิ้วเวลามีงานก็
ครับ
จะมาตั้งเวทีงิ้วอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีฉากมีแล้วเขาจะ
ก็คือจะเอามาประกอบ
อ๋อ ครับ
โอ้จะมีเวทีงิ้วถาวรอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่
ส่วนใหญ่ก็คือ ผู้ที่กราบไหว้ก็คือจะเป็นเพราะเป็นผู้ชุมชนที่อยู่อาศัยอยู่ในนี้
ครับ
แสดงว่าชุมชนละแวก
ต่างถิ่นก็มาเยอะต่างถิ่นเยอะ
ก็ต่างถิ่นก็เยอะใช่ไหม
ชลบุรี นนท์อะไรเขามากันเยอะ
อ๋อ
ช่วงก่อนเทศกาลหรือมีเทศกาลมีอะไรมาเรื่อย
ก็คือแปลว่าเขาเดิมเขาอาจจะ มีที่เดิมอาจจะพักอยู่อาศัยละแวกนี้
ๆครับ
อ๋อ
เนี่ยก็จะดูใน YouTube มั่งดูใน Google มั่ง แล้วก็จะตามมาแล้วก็มาเจอแถวนี้
ครับ
แยก
ก็คือมาที่ศาลเจ้านี้ก็คือผมนั่งรถไฟฟ้า BTS บางจากมาลงบางจาก
ครับ
ได้ทางนึงแล้วอีกทางหนึ่งจะสามารถ
เข้าตรงซอย93 93นี่ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาก็จะเห็นแล้ว
อ๋อ
อยู่โค้งแรกเลย
ก็คือมาทางถนนสุขุมวิทเหมือนกันแต่เข้าซอย
ครับ
93 แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาในซอยตรงนี้
จ้ะ ครับ
เลี้ยวขวาไม่ไกลนะครับ
ครับซอยแรกเลยเลี้ยวขวาเข้ามาซอยแรก
ซอยแรกเลยเข้ามาโอเค
แล้วอีกทางก็ไปออก 97/1 หน้าช่างกลแล้วก็กลับรถมาที่ ท้ายซอยที่จะไปเซเว่นแล้วก็ตรงมานี่ก็จะเห็น
อ๋อครับเคย
เข้านี่ได้ก็ได้สองทาง
ครับผม
แล้วข้างหน้าข้างหลังอีกทาง
อ๋อ โอเคครับ
ลง BTS มาก็ท้ายซอย 95/1
5/1
ครับ
ใช่เมื่อกี้ผมมาจาก BTS 95/1 มา
ครับ
<laughs> ครับก็จะมีชุดธูปนะครับไหว้ อันนี้นะครับก็จะมีชุดเล็กนะครับ40 บาทนะครับเพื่อนๆชุดเล็ก40 บาทชุดกลางนะครับ80ใช่ไหมครับเฮีย
ครับ
แล้วก็ชุดเทียนตรงนี้นะครับ
ชุดใหญ่ 950
ชุดใหญ่ 150 บาทนะครับ
แล้วก็มันก็จะมีประมูลตรงนี้ก็ประมูล
อ๋
แล้วของเจ้าแม่
อมี อ๋อไปประมูลของเจ้าแม่ ด้วยนะครับ
แก้บนอะไร
ครับอันนี้ก็จะ ประทัดนะครับ ทำบุญตามนี้นะครับเพื่อนๆ ครับจุดธูปแล้วนะครับก็มาไหว้นะครับที่โกงก่อนนะครับ ไหว้ทีตีแปะบ้อนะครับเจ้าแห่งฟ้าดินนะครับ ก็จะจุดธูปก็จะปักธูป5 ดอกนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมาที่ ทีกงเต็งนะครับตะเกียงฟ้าดินนะครับ กลางนะครับก็จะเป็น กระถางนะครับ ไหว้ เจ้าแม่นะครับทับทิมนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ด้านในศาลเจ้านะครับ ก็จะมาปักธูปอีก3 ดอกนะครับที่พระสังฆจายนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมาปักธูปอีก3 ดอกนะครับที่ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ครับแล้วก็จะมาปักธูปอีก3 ดอกนะครับผู้ก่อตั้งศาลเจ้านะครับ ธูปนะครับ เจ้าประตูนะครับ โรงนี้โรงงิ้ว
มาตรฐานเลย
มาตรฐานสมบูรณ์แบบเลยนะครับ
<laughs> พอถึงก็ตั้งเรียบร้อยเลยทีเดียวโห
มีทั้งไฟมีทั้งพัดลมแล้วก็ไฟส่องเข้าหน้าเวที
สปอตไลท์อะไรพวกนี้นะ
โอ้โห
ข้างในนี่ก็มีสปอตไลท์นะตัวอย่าง
โอ้ครับ
แต่ข้างใน ของศาลเจ้าแม่นะข้างในนะถ้าเวลามีงานเขาจะเปิดไฟทุกดวงนะหมดเลยอ่ะตรุษจีนที่นี่มันจะมาดูดิโอ้โหลองดู
โอ้โห อ๋อตรุษจีนด้วย
ครับจีนก็จัด
แต่ ตรุษจีนไม่มีงิ้วใช่ไหมเฮีย
ไม่มีงิ้วครับ
ไม่มีงิ้วแต่ว่าก็จัดงาน
จะ จัดงานไหว้เจ้าไหว้อะไร
ครับ
ก็จะเปิดไฟหมดทั้งหมดเลย
และ
ยันสว่าง
ครับและกินเจล่ะมีอะไรไหม
กินเจ มันไม่มีสถานที่อ่ะสถานที่ต้องเป็นที่โล่งๆเผื่อไอ้เล็กไอ้นั่น
อ๋อ ก็คือทำซิโก
ใช่ใช่แล้ว
เทกระจาดเนาะ
เมื่อก่อนนี่มีตรงนี้เขาจัดตรงเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่งสร้างคอนโด2 ปีได้แล้ว เมื่อก่อนนี่เป็นที่โล่งหมดเลยนะบริเวณนี้แล้วก็จะจัดงานก็จัดด้านนี้เลย
อ๋อ อืม ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนสมมติเขาขับรถมาจะมาดูงิ้วหรือมาไหว้เจ้านี่ขับเข้ามาได้ไหมครับหรือ
ได้เลยครับเนี่ยครับเมื่อกี้เราเมื่อกี้เขาก็กลับรถออก
อ๋อแล้วเรามาจอดตรงนี้ได้ใช่ไหม
ได้เลยครับจอดด้านในนี่เลยจอด
สมมติมีงานงิ้ว
แล้วด้านนี้ก็จอดได้หมดแล้วทางนู้นจะมีที่จอดรถของบ้านหลังนี้เขามีโรงรถใหญ่ทางนู้นให้จอด
เขาให้เราสมมติว่าก็สมมติผมขับรถมาเพื่อจะมาดูงิ้วก็
ขับเข้ามาเลย
มาขับเข้ามาตรงนี้ได้เลย
ครับ
มาจอดตรงนี้เลย
จอดริมกำแพงเพราะด้านนี้จะไฟหลวงนี่จะสว่างทั้งซอยเลย
โอ้ครับ
ซอยนี้
โอเค
ป้ายก็ไม่ครับ
อ๋อด้านหน้าไกลๆใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อโอเค
ป้ายแดงอยู่เขามีงานเขายังไม่ได้เอาลง
อ๋อโอเคครับ
ปากซอย ทีนี้ก็จะเข้ามาเลยแล้วจอดตรงนี้ได้หมดจอดฝั่งนึงนะยาวเลย
อ๋อจอดตรงนี้ได้หมด โอเคครับ ครับเลยเฮียช่วยพาผมไปดูอะไรนะ
ครับ
ศาลเจ้าอีก
เจ้าแม่
ศาลเจ้าแม่อีกศาลเจ้าหนึ่ง ศาลเจ้านี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับเฮีย
อ๋อ8 โมงถึง5 โมงเย็นแต่ถ้ามีคนอยู่ไหว้ต่อก็ยัน6
8 โมงถึง
โมงได้ทุ่มหนึ่งได้แล้วแต่จะเขาจะ
อ๋อยัน6 โมงนะครับ
บางที่เขาขอไหว้วันนี้ขอไหว้ก่อนได้ไหม4 โมงอะไรก็ได้เลย
อ๋อครับ มีต้นไผ่ด้วยนะครับเนี่ย
ครับเนี่ยต้องเอาไว้จัดงานตลอด เดี๋ยวต้องรีบตัดไปแล้วก็ไปทำนี่เข้านี่
ทำทีกงเต็ง
ใช่ใช่
อืม
เมื่อก่อนนี่ก็เข้าตรงนี้ได้พอดี มีคนก็ซื้อขายบ้านกันแล้วเขาก็เลยมากั้นรั้วอะไรเงี้ย
ครับ
เดินเลาะตรงนี้แล้วเข้าไปตรงนั้นใกล้ทีเดียว
โอ้ยนี่แบบสะพานนี่แบบคลาสสิกมากเลย <laughs> โอ้โห
<laughs>
ผมยืนถ่ายรูปกันแถวนี้นานมากเลยตัวเนี้ยคลาสสิกมากเลยเฮีย
อ๋อ
ครับผม
ขอให้ดังๆเฮงๆนะนึงนะ <laughs>
<laughs>
ถ่ายละเอียดเลยโอ้โห อันนี้ก็ท้ายซอย95/1
อ๋อ 5/1
ด้านนี้ก็เป็นตลาดบางจากเข้ามาได้หมดเลย ศาลเจ้าแม่
อ๋อตรงนี้เห็นว่าเป็นโรงเจปอไหนเต็งอันนี้เหรออันนี้ก็คือที่ที่เฮียจะพาไปคือตรงไปอ๋อตรงนี้
ได้ไหม ครับ
แล้วเข้าไปยังไงครับ
ด้านหน้า
โอเค
ด้านหน้าเขาจะเข้าตรงซอยนู่น
อ๋อแต่เมื่อกี้นี้เฮีย
ซอยคอสโมเขาเรียกซอยคอสโม
โอเคครับ ซอยคอสโมนะครับ
ครับซอยนี้ แล้วนี่เข้าจากถนนใหญ่เข้ามา
และนี่คลอง
ได้หลายทางก็ 5/1นี่ก็มันมีซอยแยกเข้ามาในนี้
ครับ ครับ และนี่คลองอะไรฮะเนี่ยเฮีย
คลองบางนางจีน
อ๋อครับ
เมื่อก่อนนี่เป็นแม่น้ำยาว
อ๋อ
คนก็เลยมาทำนี่กันหมดก็เลยต้องทำเป็นเขื่อนเอาไว้
ครับอ๋อมาทางนี้นะครับ
เข้าด้านนี้ได้ครับด้านหน้า ก็มีเทศกาลแล้วก็จัดไล่ๆกันเลย
เป็นศาลเจ้าแต้จิ๋วหรือไหหลำหรือว่า
ไม่แน่ใจครับผม
ไม่แน่ใจ
คนแถวนี้ก็มาไหว้เยอะ
ครับ
อยากจะปิด
อ๋อเขาปิด
มีคนดูแลแบบคนดูแล
ปอหน่อยเต็งอ๋อ ครับผม โอเคครับไม่รบกวนเฮีย
ครับขอบคุณนะครับครับครับ
ขอบคุณมากครับเฮียขอบคุณมากครับ ครับประตูเขาไม่ได้เปิดนะฮะศาลเจ้าโรงเจไม่ได้เปิดนะครับก็ ทิ้งภาพ หน้าประตูโรงเจ ปอหน่อยตึงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับและพบกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ